กลับมาเจอกับทีเด็ดคนมือบอลกันอีกเช่นเคยนะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันระหว่างคู่ Everton เจอกับสเปอร์นะที่มันจะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ มาที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันกันก่อนเลยนะวันนี้ได้มาพบกับไก่เดือยทองสเปอร์ก็ถือเป็นงานยากพอควรเพราะไม่ว่าจะเรื่องตัวนักเตะคุ้มกำลังหรือว่าประสบการณ์นี่นะทางฝ่ายทีมเยือนเขาก็มีดีกว่าและก็มากกว่าด้วยฉะนั้นนี่ถ้าเกมรับของเจ้าบ้านละหลวมละก็ยังไงก็เละเป็นขี้ มาที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์กันบ้างนะวันนี้ได้ออกมานอกรังพบกับเอเวอร์ตันก็น่าจะไม่ใช่งานยากอะไรเลยเพราะไม่ว่าจะผลงานหรือว่าฟอร์มรวมของนักเตะเนี่ยนะทางทีมเยือนสเปอร์เขาก็มีดีกว่าหลายขุมเลยล่ะและผลงานนอกบ้านที่ผ่านมาของสเปอร์นี่ก็ทำได้แจ่มแจ๋วเลยทีเดียวเชียวฉะนั้นนี่ถึงแม้เกมนี้จะเป็นเกมนอกบ้านก็คงไม่ส่งผลอะไรมากมาย เกมนี่ล่ะกูว่าสเปอร์เจอชายกันเลยล่ะ ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ @88youtube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว